ขับต่อไปอีก 5 กิโลเมตร
ถึงแล้ว ถึงแล้วค่ะ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือ แล้วกลับรถ กลับรถ แล้วเลี้ยวขวา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่ค่ะอีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่นะคะ วันนี้ค่ะเราเจอกันเป็นวันที่ 20 ตุลาคม 2567 ค่ะ ตอนนี้ปีใหม่เดินทางมาอยู่ที่บ้านห้วยไคล้นะคะอำเภอตำบลวาวีนะคะอำเภอแม่สรวยสวยๆจังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ ออกจากโชว์รูมนะคะล้อหมุนตั้งแต่ 7 โมงเช้านะ ตอนนี้ก็จัดบูธจัดอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะสำหรับวันนี้ค่ะเดี๋ยวพาท่านมาตรวจรับชมบรรยากาศในการจัดงานนะคะ พร้อมลุยท้าลอง4x4 ถึงที่แบบนี้ไปด้วยกันนั่นเองค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เบื้องต้นคร่าวๆเดี๋ยวพาไปดูก่อนค่ะว่าวันนี้ทางอีซูซุเชียงรายสำนักงานใหญ่ของเราค่ะ เอารถรุ่นไหนมาโชว์กันบ้างนะคะ แล้วก็ในงานมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรกันบ้างนั่นเองค่ะ ไปค่ะ ก็เพิ่งตั้งบูธเสร็จเรียบร้อยนะคะ เมื่อเดินเข้ามาที่หน้างานค่ะ ตัวรุ่นแรกที่เราจะเห็นเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ 4 ประตู V-Cross 3.0 เกรด M ตัวท็อปสุด โดดเด่นเห็นสง่าอยู่ตรงนี้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะตัวท็อปสุดนะคะ ก็มาพร้อมกับในส่วนของดอกเบี้ยพิเศษสุด 0% กันเลยทีเดียวนะคะ ดาวน์ที่ 25% ส่งที่ 4 ปีนั่นเองค่ะมา test ได้นะคะ เอามาให้ ได้ทดลองขับกันถึงที่ถึงบ้านเลยนะ ตัวนี้นะคะ ตัวท็อปไปเลย แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่เราเอามาให้ test ก็จะเป็นตัว 2 ประตู V-Cross 4x4 นะคะ 3.0 เกรด Z นะคะ ตัวนี้อาจจะเป็นในส่วนของ หน้าตาโฉม 2023 อยู่นะคะ แต่เราสามารถเอามาให้ test ในส่วนของตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ สมรรถนะช่วงล่างนั่นเองค่ะ มา test ได้นะคะ มั่นใจ ลุยได้ทุกสถานการณ์นะคะ กับระบบ 4x4 ของตัวเราค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านนี้นะก็จะเป็น m u X นะคะ RS 3.0 ตัวใหม่ล่าสุด 2025 นั่นเองนะ ตัวนี้นะคะก็ดอกเบี้ยพิเศษสุดอยู่ที่ 1.89% นะคะกับ m u X RS นะ เป็นตัว 4x4 มา test ได้กันได้ค่ะ อีกตัวรุ่นหนึ่งนะคะภายในนะ ตัวนี้ก็ สามารถนะคะเอาไปขนของพืชไร่พืชสวนได้เลยนะคะ กับหัวเดี่ยวของตัวเรานะคะสปาร์ค 4x4 นั่นเองเนาะ ตัวนี้ภายในงานค่ะ ก็จะมีค่ะ ในส่วนของโปรโมชั่นพิเศษนะคะ นี่ไงชื่องาน All New Isuzu D-Max 4x4 พร้อมลุยท้าลองนะคะ ก็คือวันนี้เลยณบ้านห้วยไคร้ตำบลวาวีอำเภอแม่สรวยนะคะ จังหวัดเชียงราย เข้าร่วมงานรับฟรีขนมจีนน้ำเงี้ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวลูกค้าก็จะมาร่วมรับประทานน้ำเงี้ยวด้วยกันที่บูธนี้เลยนะ ผ่านไปผ่านมามาแวะได้ค่ะ ทดลองขับรับเสื้อนะคะ จองรถภายในงานรับเครื่องใช้ไฟฟ้าพิเศษ ไปเลยนะคะ1ชิ้นพร้อมกับเงื่อนไขพิเศษสุดเนาะตัวนี้นะคะ สามารถลงทะเบียนทดลองขับรับเสื้อนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวรอถ้าลูกค้าเข้ามาที่บูธนะคะ จะพาทุกท่านไปรับชมบรรยากาศอีกทีนะคะ โอเค โอเค เพิ่งจัดบูธเสร็จเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ มีลูกค้ามาเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกท่านได้ไปรับชมกัน
ลองพัดเอาเหรอ อันนี้มันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเดี๋ยวเจ้าก็ทีมีกล้องหลอกคันตัว ลองขึ้นแล้วก็ลองเปิด
2 3โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางไป test drive กันนะคะ
เลย
ไปเลย
อย่างนี้
ตอนนี้เราอยู่ในรถรุ่นนะคะ Mu X 3.0 S 4x4 ค่ะว้าว
เป็นได้เจ้าพวงมาลัยเบาก่อน เดี๋ยวก่อนเด้อไอ้
เบรกติดมาก
สบายใจขาดเบลขาดเบลก็ได้เจ้า
ผม
ขาดเบล
บ้านมันใจเสียงดังมา
เจ้ามันจะเต้งเต้งเลย
มาถึงเส้นทางที่เขาจะไป
ได้
test กันละ
ไปเข้าไป
ไปเลยไปเลย
ไปเลยนะ
หมายถึงว่าคือเขาไปเลยง่ายแบบ
คือเขาไปเลยไอ้เบรกก่อน
ติด
เขาเป้า ฟืด MU-X RS ของเขา
อันนี้มิวเอ็กอาร์เอส
ปั๊บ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 
โอ้จอดรอมาแล้ว
เด้งกันไปอ่ะ
จอทำไมอ่ะอ๋อเขาจะถ่ายคลิป
รถมันจะเสียจังหวะไง พุ่งมาเนี่ย
มัน เอ้ยเขาเข้าสีหายไปไหมอ่ะ
เสียหาย
เซนเซอร์เขาก็จะ
กิโลรถกิโล
เดี๋ยวก่อน
เลยพร้อมลุยท้าลองเอาไป
ไปเลยค่ะ
เอาไปยาวไปยาวไป ไอ้ยาวไป
เนี่ยให้ผมเจอมา
โอ้ย
แต่ตอนนี้มันเป็นออโต้ไง ต้องขาดเบลไหม
เบลเขาก็ทำงานนี่เจ๊หรอกค่ะใครก็ล่าเก็บพักแล้วก่อนนี่
แต่มันดีอย่างขนาดรถเดิมๆมาได้ทำตัวอย่างช่วงหลัง ถ้าเป็นโตโยต้าที่มาได้นะ
ก็ยกปิวแล้วเจ้าอันนั้นนะ
ตอนนั้น ฟิว
มันหล่อนนี่กะเจ้า โอ้แบบเป็นคนละ พี่ชื่ออะไรคะ
อ๋อธนวัฒน์
ชื่อเล่นค่ะ
ครับ
พี่อั๋นเมื่อกี้ได้ทดลองขับเป็นรุ่นอะไรเอ่ย
ทดลอง ครับ มิว X RS ครับ
Mu X RS แล้วก็รู้สึกยังไงบ้างคะ ความประทับใจในการขับขี่ของ Mu X RS ของเรา
สมรรถนะดี อะไรเบา
ว้าว แล้ววันนี้สนใจไหม
สนใจครับ
สนใจ โอ้โห สมรรถนะดี แล้วก็ในเรื่องของระบบเบรกเป็นยังไงคะ
ดีครับ
โอ้โห ดีเยี่ยมเนี่ย แล้วก็ มีอีกคำถามหนึ่งมีแฟนหรือยังเอ่ย
ยังครับ
อ๋อ
ครับ
โสด เดี๋ยวพี่ทีมงานนะคะ โสดนะคะ โสดค่ะ วันนี้สนใจด้วย
ครับ
จองเลยไหม จอง <laughs> โอเค งั้นก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกหนึ่งคันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอถามอีกหนึ่งคำถามทำอาชีพอะไรเอ่ย
ทำรับซื้อพืชผลทางการเกษตร
โอ้รับซื้อทางการเกษตรแล้วก็ทั้งโสดด้วยนะคะ
บอกจือได้
แล้วก็ทำเกี่ยวกับรับซื้อเป็นพ่อค้าแล้วแหละ
ครับครับ
สนใจคันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ อย่าลืมมาที่นี่ นี่เลยอีซูซุเชียงราย
คะแนนเต็ม10 ให้เท่าไหร่คะ
คะแนนเต็ม10ให้10เย
เย้
ขอบคุณค่ะ
ว่าตะกี้เราผมมาจอนี่เนี่ย
ข้างไหนบอกคือไอ้จิตรกรคือเลย
กันครับ
วันนี้มีร้านทอดให้กินไหม
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์เลยเด้อ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
โดมครับ
ชื่อโดม
ครับ
คุณพี่ทำอาชีพอะไรคะพี่โดม
อาชีพค้าขายครับ
ค้าขาย
ครับ
แล้วก็เมื่อกี้ไปขับรถคันไหนมา
ไออีซูซูวัดเดียวครับ
อีซูซุหัวเดียวคันนี้เลยโอ้โห
ครับ ครับ
พร้อมลุยมากๆนะคะ
ของลุยนี่ แลสุดยอดเลยนี่
เป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับ
ดีมากเลย
ส่วน ลากของถนนดีมาก
โอ้โห
ส่วนล่างนี่นะ
ค่ะ
นี่มากเลย
นิ่มมากเลย แล้วเวลาเข้าโค้งนะคะ เป็นยังไงบ้าง
ก็สบายนี่
ขึ้นดอยแรงไหม
ขึ้นดอยก็สบาย
โอ้สบาย
ขึ้นดอยเนี่ยมันไม่ฟรีอ่ะเดี๋ยวมัน
ถ้าเป็น ยังไงนะ
ไม่ฟรี
ไม่ฟรี
ล้อหลังมันไม่ฟรีแต่มัน
ล้อละความคือลื่น
จะนิ่มมากเลยลื่นขึ้นไปเลย
นิ่ม สนใจไหมคะ
ก็สนใจไม่มีเงินซื้อ
<laughs> แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวอนาคตนะคะมีแน่นอน
ครับ
อยากได้คันนี้แน่นอน แล้วการขับ
ถ้ามีตังค์ก็จะได้สักคันอยู่
นานนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ
ครับ
สำหรับคันนี้ให้กี่คะแนนดี10คะแนน ให้กี่คะแนนคะ
ไป9 คะแนนเลย
ให้9คะแนนเลย เยี่ยมค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับที่บูธเรานะคะพักเที่ยงก็มีเลี้ยงในส่วนของขนมจีนน้ำเงี้ยวลูกค้าด้วยค่ะตอนนี้ มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ดูสภาพลูกค้าไปเทสไดมานะเจ้า ดุดันไปอีก เป็นไงบ้างคะ
ยอดแล้วครับผม
สุดยอดใช่ไหม
ครับผม
มีติดนิดนึงแต่ออกมาได้เนาะพี่เนาะ
ครับผม
<laughs> สุดยอดค่ะคนขับก็เก่งมากเลยค่ะพี่
สุดยอดครับผม ใช้งานได้จริง
สุดยอดใช่ไหมคะสุดยอด พร้อมลุยท้าลองของจริงนะพี่เนาะ
ของจริงครับผม
ของจริง
เดี๋ยวผมลองมาแล้วครับ
ลองมาแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวให้ MC สัมภาษณ์นิดนึงนะพี่เนาะ พร้อมลุยท้าลองของจริงค่ะดุดันมาก
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ครับผมครับ ชื่อสรพงศ์ครับ
พี่สรพงษ์นะคะ พี่สรพงษ์ทำอาชีพอะไรเอ่ย
เกษตรกรครับ
เกษตรกรเมื่อกี้ไปทดลองขับคันไหนมา
คันนี้ครับผม
คันนี้ <laughs> โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าทดลองขับกันแบบถึงมากที่สุดนะคะดูจากสภาพรถอันนี้คือลุยจริงๆชอบไหมคะ
ครับผม ครับผมผมลุยมาแล้วครับผมชอบครับผม
ชอบไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่
ผมลุยมาแล้วติดจริง
โอ้
ได้จริงครับผม
โห
ติดจริงแล้วก็ออกได้จริงด้วย
แน่นอน
โอ้โห ก็คือ
<laughs> สุดยอดมาก
ว่าจะเจอ ถนนแบบไหน
การรูปร่างอย่างไรก็
ลูกรังขนาดไหน เอาอยู่แน่นอน
เอาอยู่ครับผม
แล้วขับแล้วเป็นยังไงพี่
สุดยอดครับผมนิ่มครับผม
นิ่มขนาดเจอหลุมเจอบ่อก็ยังนิ่ม
ครับผม option แล้วก็ใช้ง่ายครับ
โอ้โห10 คะแนนเต็มให้กี่คะแนนคะคันนี้
9 คะแนนครับผม
โอ้9 คะแนน สนใจไหมคะ
สนใจครับผม
เดี๋ยวจองเลย
จองเลย ถ้าสนใจนะคะจองได้ภายในงานนี้ค่ะ
ได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
โอเค
เอาไป รีวิวยาวแต่ไม่เป็นไร
นี่น้องคือบาเลยน้องที่มา
เดี๋ยวยืนเรียงกันเลยจ้ะ
น้องปีไหนไม่น้องเอปีไหนที่
แบ็คนิดนึงนะคะ ด็อกแบ็คด็อกแบ็คค่ะ
ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะคะ งานทดลองขับ4x4 พร้อมลุยท้าลองอีซูซุเชียงรายที่บ้านห้วยไคร้ตำบลวาวีนะคะอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณในการต้อนรับที่อบอุ่นมากๆเลยนะสำหรับลูกค้าท่านใดค่ะที่สนใจค่ะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติม สามารถสอบถามเซลล์ปีใหม่เพิ่ม ที่เบอร์โทรด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ 095-338-994 ID Line PWEMAI 1579 นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ยังไงก็ฝากทุกท่านค่ะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านมาก ๆ เลยที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย